สวัสดีครับ วันนี้นายหัวจะมาเล่าเรื่อง ผู้หญิงเสื้อแดง ก็เรื่องนี้เนี่ย เอ่อ เป็นเรื่องของลุงแท็กซี่นะครับ ที่ผมได้นั่งไปเนี่ย แกเล่าให้ผมฟังนะครับ ก็ขอย้อนไปประมาณสักแปดปีได้เนาะ วันนั้นผมก็จะไปธุระ ธุระที่บางใหญ่ แถวบางใหญ่ ผมก็เลยนั่งแท็กซี่ โบกแท็กซี่ไปนะครับ แท็กซี่เขียวเหลืองนี่แหละ ก็ช่วงนั่งไปเนาะ ก็เลยไปคุยกันเรื่อง เรื่องว่า เอ๊ะ ลุงเคยเจอผีไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะช่วงนั้นเนี่ยก็รถก็วิ่งไปเรื่อยๆไป เพราะว่าผมจะไปแถวลาดประดุก สมัยนั้นเนี่ยทางค่อนข้างเปี่ยวเนาะ ลุงแกก็บอกว่า เออ มันมีอยู่เรื่องนึง มันเป็นเรื่องที่แปลก แต่ว่ามันสิบกว่าปีแล้ว แกบอกว่าแกรับผู้หญิงคนนึง ใส่เสื้อสีแดง แดงปัดเลย ผ้าถุงสีดำ สักอายุห้าสิบได้มั้ง เห็นแกว่า ช่วงนั้นเนี่ย แกก็บอก ผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็เป็นคนปกติเนาะ นั่งหลัง แต่เขาก็บอกทาง เขาบอก เขาบอกว่าเลี้ยวไปตามนี้นะเนี่ย ซอยเล็กๆเนี่ย เออ แต่มันไปผ่านวัด ในซอยนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้มีไฟทางมีอะไรนะ แต่มันเล็กๆอ่ะ ถ้ารถสวนกันก็คงสวนลำบากอ่ะ ก็ช่วงที่ไปเนี่ย ก็ขับไปเรื่อยๆเนาะ แกก็เออ ตอนนั้นก็ประมาณสัก สองสามทุ่มได้ เห็นลุงแกเล่าอ่ะ แกก็บอกว่า เออ มันก็ขับไปเรื่อย มันก็เปี่ยวเนาะ ทีนี้ไปถึงมันเป็นโรงงานเก่าๆอ่ะ มันเลยวัดมาเนี่ย มันก็ไปมีโรงงานเก่าๆ เขาก็บอกว่า เนี่ย ฉันจะลงตรงนี้ เขาก็อ่ะ ลงตรงนี้เหรอ มันไม่เห็นมีอะไรเลย ลุงแกมองไปก็บอก มีไฟข้างทางแบบสลัวสลัว เอ๊ะ มองไปใน ใน ในโรงงานเก่าๆอ่ะ ป้อมยามก็ไม่มีไฟ เอ๊ะ มัน มันแปลกๆนะ แต่ แต่ก็ไม่ได้นึกอะไร หรือว่าบ้านแกเดินไปอีกสักหน่อยแล้วมั้ง หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ เขาก็ผู้หญิงคนเนี้ย เสื้อแดงเนี่ย ก็ให้ตังค์มา ช่วงนั้นก็น่าจะได้ประมาณ สองร้อยกว่าบาทอ่ะ เห็นแกว่า สองร้อยกว่าบาท เหมือนจะเป็นใบ ใบร้อยสองใบ ใบยี่สิบใบ สองร้อยยี่สิบหรืออะไรนะครับ แต่ว่าก็ก่อนที่แกรับตังค์แล้วแกก็จะ จะ จะสตาร์ทรถออกไปนะครับ ผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่าไปยูเทิร์นข้างหน้านะ ไปเลี้ยวรถข้างหน้าแล้วกลับ แต่เวลากลับอ่ะ อย่ารับใครนะ ให้ออกไปเลย เอ้า แกก็งงเข้าไปใหญ่เลยเนาะ ทำไมมาสั่งเราว่ากลับไปแล้วอย่ารับใคร มันยังไงนะ มันเปี่ยวหรือว่าแถวนี้มันโจรชุมหรืออะไรเงี้ย แกก็แบบงงๆเนาะ ก็ขับรถออกไป เออข้างหน้ามันก็มีทางให้ยูเทิร์นจริงๆนะครับให้กลับรถได้อะนะเป็นช่วงที่แบบเออถอยรถแล้วก็หักรถกลับได้ก็ช่วงที่แกกลับมาแกก็จะมองสักทีว่าผู้หญิงคนนี้เข้าไปหรือยังแต่พอมองเข้าไป เอ้าประตูโรงงานเมื่อกี้อ่ะ ที่เห็นเก่าๆอ่ะ มันไม่ใช่แล้วมันกลายเป็นประตูที่มีหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยรกเลยไม่มีกระทั่ง ประตูเข้า แกก็แบบอุ้ยหนาวๆร้อนๆเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนาะมันมันทำไมไม่เหมือนที่แกเห็นอยู่เมื่อกี้อ่ะ เออแกก็แบบ ขนหัวลุกแล้วอ่ะแบบขับรถอยู่คนเดียวด้วยมองหน้ามองหลังด้วยแกก็รีบเลยขับรถไปรีบออกมาเลย แต่พอมาถึง ใกล้ถึงประตูหน้าวัดอ่ะเนาะ เออมีคนโบกจริงแกบอกมีคนโบก แต่ว่าไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายแต่ว่ามันยืนดำๆแล้วก็มือแบบไหวๆเหมือนโบกรถอ่ะ แกก็ไม่สนใจเลย แกก็พยายามขับไปแล้วก็มีมันมีเหมือนเสียงแว่วๆมาข้างหลังข้างหลังแกนะใกล้ๆแกบอกว่า ไม่ต้องรับให้รีบไปไม่ต้องรับให้รีบไป แกก็แบบหลอนเข้าไปใหญ่เลยเนาะก็รีบเหยียบเหยียบไปให้ถึงถนนใหญ่ให้เร็วที่สุดเลยเนาะแกบอกโอ้ย ตั้งแต่ขับรถมาไม่เคยเจออะไรอย่างนี้ แกก็นึกเลยบอกว่าตายแน่เลยไอ้สตังค์นี้ก็คงจะเป็นใบไม้อย่างที่เขาเล่ากันนะเนาะ ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ารับผีไปหรือรับวิญญาณไปส่วนมากก็จะได้เป็น ใบไม้เออแต่แปลกแกบอกว่าแกขับกลับรถกลับบ้านเลยนะไม่สนใจเลยไอ้ตังค์นั้นก็แบบใส่ไว้ในเก้เนาะ แกก็บอกโอ้ไม่ไหวละพอเช้ามาแกเปิด เออสตังค์นั้นมีจริง ไม่ได้เป็นใบไม้นะเป็นสตังค์แกว่า เป็นแบงค์นี่แหละสองแบงค์เลยแบงค์ร้อยสองแบงค์แบงค์ยี่สิบแบงค์หนึ่งแต่ว่า มันเป็นแบงค์ที่เก่ามากแบบเป็นคราบเหลืองๆตามขอบแบงค์เลยเนาะ แกบอกโอ้ยไม่กล้าใช้แล้วไม่รู้ใครหรือว่าแกเอามาจากไหนก็ไม่รู้แกก็เลยบอกว่าอ่ะ เอาไปทำบุญให้เนาะ ไปใส่ตู้ที่วัดเพื่อทำบุญไปแกก็ไม่กล้าใช้หรอกว่าเออ ก็ไหนว่าให้ไปส่งแล้วก็ก็ขอให้ แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นเรื่องที่แปลกแกบอกว่าเขาก็ขับรถแท็กซี่ความจริงมันมันเจอหลายอย่างเนาะ เจอคนบ้างเจอแต่ว่ามาเจอแบบนี้แกก็บอกว่ามันหลอนเออมันก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกัน นะครับก็เป็นเรื่องที่หลอนๆอีกเรื่องนึงนะครับที่ลุงแท็กซี่แกเล่าให้ฟังนะครับ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับและขอให้รับฟังไปในทิศทางของความบันเทิงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดตามตอนต่อไปของทุกวันพระนะครับ และอย่าลืมไปทำบุญให้กับผีด้วยนะครับ อิทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ